I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
สวัสดีครับ พบกับผมมากพระเครื่อง เมืองสยามนะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่อยากจะมาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ท่านเคยได้ยินตำนานบานประตูศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานกันมาถูกสร้างขึ้นด้วยพลังบารมีของเกจิผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองชัยนาทหรือไม่ บานประตูที่ไม่ใช่แค่เพียงไม้แกะสลักธรรมดา แต่แฝงไว้ด้วยปริศนาและเรื่องเล่ามหัศจรรย์ ซึ่งเชื่อกันว่ามีอานุภาพคุ้มครองป้องกันภัย และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่มณฑป หลวงปู่ศุขมาเนิ่นนาน วันนี้เราจะมาคุยย้อนรอยตำนาน เปิดเรื่องราวบานประตูหลวงปู่ศุขที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องจริง เรื่องเล่า หรือปาฏิหาริย์คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป เพื่อนๆกดไลค์แล้ว กด Subscribe แล้วไปรับชมกันครับ เรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นเรื่องราวที่เล่าขานกันไม่จบไม่สิ้นนะครับ แต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ที่นับถือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ จะเป็นเรื่องที่โจษจันกันนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่หลวงปู่นะครับ ไปตามหาบานประตูที่หายไปนะครับ บานประตูนี้นะครับ เป็นบานประตูไม้สักนะครับ ที่หลวงปู่ท่านได้สร้างขึ้นก่อนท่านเสียชีวิตนะครับ หลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปไม่แน่ใจนะครับว่าประมาณกี่ปี แต่น่าจะ เจ็ดถึงสิบ ปี ถ้าเอา เพราะว่าแหล่งข้อมูลแต่ละแหล่งเนี่ยนะฮะก็บอกกันมาเนี่ยต่างกันนะครับ บ้างก็ว่าเจ็ดปี บ้างก็ว่าสิบปี เอาว่าเป็นในช่วง เจ็ดถึงสิบ ปีแล้วกัน เรื่องนี้นะครับ ถึงขั้นหนังสือพิมพ์นะครับบางกอกไทม์นะครับได้พาดหัวนะครับ ลงข่าวว่าหลวงพ่อวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ กลับมาหาสมบัติที่หายไปนะครับ ขนาดยักษ์ที่อยู่ในประตูนะครับ ยังถูกควักลูกตาออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาตามดูเรื่องนี้กันครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยหลังที่หลังจากที่นะครับหลวงปู่ศุขท่านได้มรณภาพลงนะครับ ได้มีหัวขโมยนะครับ มาขโมยบานประตูไปนะครับ บานประตูชิ้นนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นบานประตูที่หลวงปู่ศุขท่านรักและหวงแหนมากนะครับ สาเหตุก็เพราะว่านะครับเป็นงานชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่ท่านที่ท่านนะครับได้สร้างขึ้นให้กับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ และเมื่อประตูหายไปในช่วง เจ็ดถึงสิบ ปีนะครับ หลวงปู่ท่านได้กลับมาตามคืนนะครับ โดยไปเข้าฝันญาติพี่น้องของขโมยนะครับ ว่าให้นำประตูมาคืนนะครับ ถ้าไม่นำประตูมาคืนเนี่ยครอบครัว จะเกิดวิบัติขึ้นนะครับ เมื่อหัวขโมยนะครับ รู้ข่าวถึงว่าหลวงปู่มามาเข้าฝันนะครับ แล้วก็มาบอกว่าถ้าไม่นำประตูมาคืนเนี่ยจะทำให้ครอบครัวเนี่ยนะครับ เกิดความวิบัติขึ้นตัวหัวขโมยนะครับ ก็นอนคุ้นคิดอยู่ประมาณสิบวันนะครับ หลังจากนั้นก็ได้นำประตูมาคืนที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าในตอนเช้านะครับ และเมื่อนำมาคืนประตูมณฑปบานนี้นะครับ ก็ได้ถูกลักขโมยออกไปอีกทีนะครับ โดยการที่คราวนี้นะครับ ครั้งนี้ที่หายไปเนี่ยหายไปแบบไร้ร่องรอย ตำรวจตามหาไม่เจอนะครับ และก็ไม่ทราบด้วยว่า หายไปที่ไหน หาตามแหล่งที่มาต่างๆ แล้วก็หาไม่เจอ เรื่องเล่าเล่ากันว่านะครับ ประตูบานนี้จะถูกนำออกไปขายอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ โดยมีการลือกันนะครับว่าคงเอาออกไปขายส่งออกไปต่างประเทศขายฝรั่งไปแล้วนะครับ แต่ก็มี หลายคนนะครับ บอกว่าประตู หลังจากที่เจอแล้วนะครับ บอกว่าประตูบานนี้นะครับ เคยส่งออกไปแล้วครับ แต่ว่าไม่ผ่านด่านศุลกากรครับ เนื่องจากพบว่ามีความพิรุธนะครับ ก็เลยยังอยู่ในประเทศ ครั้นเวลาผ่านมานะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสอง เนี่ย หลวงปู่ศุขนะครับ ก็ได้ไปเข้าทรงนะครับ เด็กชายสมเพชรแซ่หลีอายุ สิบสาม ปีนะครับ ซึ่งเป็นลูกเจ้าของโรงสีแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ไปเข้าทรงแล้วก็บอกนะครับว่าประตูบานนี้ยังไม่ได้ออกไปนอกประเทศ แต่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ อยู่กับเศรษฐีผู้หนึ่งในตลาดมหานาคนะครับ โดยที่ขโมยเนี่ยได้นำไปขายไว้นะครับ ในราคา ส หมื่นสองพัน บาทนะครับ ขอให้ศิษยานุศิษย์นะครับ ไปตามเอากลับมานะครับ โดยที่นะครับ โดยที่ ไม่ต้องเสียสตังค์เลยสักบาทนะครับ ก็ปรากฏว่าบรรดาศิษยานุศิษย์นะครับ ก็ก็ออกตามหานะครับ จะมีในอำเภอเมืองชัยนาทนะครับ บรรดาทหารชั้นผู้ใหญ่และนายทหารชั้นรองมาที่เป็นศิษย์ของหลวงปู่นะครับ ก็ได้ออกติดตามหาประตูมณฑปจึงเดินทางมาที่ตลาดมหานาคนะครับ สืบค้นกันอยู่นานครับ จนพบว่าประตูนั้นนะครับ อยู่กับเศรษฐีท่านหนึ่งนะครับ อยู่จริงนะครับ แล้วก็อยู่ที่เศรษฐีท่านก็มีการพูดจาเจรจาต่อรองกันนะครับ ว่าขอประตูเนี้ยคืนเถอะเพราะว่าเออเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของศิษยานุศิษย์เป็นของรักของหลวงปู่นะครับ ในครั้งแรกๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าเศรษฐีเนี่ยอ้างว่านะครับ อ้างว่าบอกว่าซื้อมาแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ไม่ยอมคืนให้นะครับ ไม่ยอมคืนให้ ทางศิษยานุศิษย์เนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบแปด เดือนนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบแปด เดือน อยู่ๆวันหนึ่งนะครับ เศรษฐีเนี่ยก็บอกว่าอ่ะตกลงจะคืนให้นะครับ โดยที่ไม่เอาเงินสักบาทนะครับอ่าโดยที่ไม่เอาเงินสักบาท ทีนี้คนของเศรษฐีนะครับ ซึ่งเป็นคนจีนนะครับ ซึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น อยู่ๆก็หงายท้องลงไปชักอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นสัญญาณว่าหลวงปู่มาเข้าเข้าร่างทรงนะครับ และก็ฟื้นตื่นนั่งขึ้นมานะครับ แล้วก็บอกว่ากับทุกคนนะครับที่อยู่ตรงนั้นว่าอ่าถ้าตกลงกันได้ดีแล้วก็ให้เลิกแล้วต่อกัน ก็อย่าได้มีเรื่องมีราวต่อกันไปอีกเลย ศิษยานุศิษย์ก็ให้นำประตูเนี้ยกลับมาไว้ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า เมื่อหลวงปู่พูดเสร็จแล้วนะครับ ชายชาวจีนคนนั้นนะครับ ก็ล้มนอนหงายลงไปนะครับ เรื่องที่น่าประหลาดใจครับ เพราะชายชาวจีนคนนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดภาษาไทยได้นะครับ พูดได้แต่ภาษาจีนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ต้องบอกว่าหลวงปู่ศุขถ้าสมมติว่าชายชาวจีนนั้นไม่ถูกหลวงปู่ศุขลงทรงจริงๆแล้วเนี่ยทำไมถึงได้พูดไทยได้ชัดเจนนะครับ ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ย ไม่สามารถที่จะพูด
ไทยได้นะครับ พูดได้เพียงแต่ภาษาจีนเท่านั้นนะครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าประตูบานนี้มีความสำคัญยังไงนะครับ ประตูบานนี้นะครับเป็นประตูที่หลวงปู่ศุขท่านสร้างไว้ก่อนที่ท่านจะมรณะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งสุดท้ายที่ท่านได้สร้างให้กับวัดปากคลองมะขามเฒ่า ส่วนช่างที่แกะสลักประตูนี้นะครับ ก็เป็นช่างชาวจีนนะครับ เมื่อหลวงปู่เนี่ยไปว่าจ้างนะครับ ให้แกะสลักบานประตู ปรากฏว่าช่าง ช่างเนี่ยช่างแกะสลักชาวจีนเนี่ยปรากฏว่าไม่เอาไอ้นี่นะครับ ไม่เอาไม่เอาค่าจ้างนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ช่างแกะสลักชาวจีนยังได้ ขนเครื่องไม้เครื่องมือแล้วโยนทิ้งและบอกว่าจะไม่ยอมแกะสลักงานใดๆอีก งานนี้คืองานชิ้นสุดท้าย พร้อมทั้งกับได้บอกกับชาวบ้านทั้งหลายนะครับ ให้มาดูมาสักการะประตูบานนี้นะครับ เพราะว่าหลวงปู่ศุขท่านได้สร้าง นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของ อิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ยังมีมากมายอีกหลายเรื่องนะครับ ที่แสดงถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ถามว่าทำไมผมถึงได้นำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับคนที่ กำลังจะศึกษา เข้ามาศึกษาพระเครื่องพระบูชานะครับ บางทีเนี่ยไม่ทราบนะครับว่า จะเข้ามาศึกษาเนี่ยศึกษาด้านใดดี ถ้าเราศึกษาจะศึกษา วัตถุมงคลองค์นี้มีดีอย่างไร เพราะฉะนั้น ผมนึกถึงสมัยผมที่ผมศึกษาใหม่ๆเนี่ยผมผมก็ฟังจากอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยนะครับแล้วก็ค่อยๆมาศึกษาประวัตินะครับ ฟังจากเรื่องเล่ามาก่อนเพราะว่ามันจะทำให้เราสนุกนะครับ แล้วก็เรารู้สึกอยากติดตาม พอเรารู้สึกอยากติดตามเนี่ยเราก็จะค้นคว้าหาความรู้นะครับ ก็จะมาไล่ศึกษาประวัติแล้วก็เรื่องราวต่างๆของพระเครื่อง ผมเลยจึงนำเรื่องราวของหลวงปู่ศุขมาไว้ให้กับทุกท่านได้ศึกษานะครับ เผื่อว่า จะได้เป็นแนวทางต่อไปนะครับในการสะสมพระเครื่อง บานประตูมณฑปหลวงปู่ศุขไม่ใช่เพียงแค่ไม้เก่าแก่แต่คือร่องรอยแห่งศรัทธาและพลังบารมีของพระเกจิผู้ยิ่งใหญ่ที่ยังคงอยู่คู่กับวัดปากคลองมะขามเฒ่าและหัวใจของศิษยานุศิษย์ ตราบจนวันนี้ เรื่องเล่านี้คือ หนึ่งในตำนานที่สะท้อนให้เราเห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางครั้งก็ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด ถ้าคุณศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ศุขและอยากฟังตำนานลึกๆแบบนี้อีกอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวศักดิ์สิทธิ์ในตอนต่อไปสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการจะปล่อยเช่าบูชาหรือหาเช่าบูชาวัตถุมงคลกับเรานะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านหลังนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ในเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ